สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่ EP ของการท่องเที่ยวไปเมืองนอกอีกเช่นเคยนะคะ เชื่อว่าจุดประสงค์หลักๆของการไปท่องเที่ยวของทุกคนเนี่ย นอกจากจะเป็นเรื่องที่ไปท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวดังๆในประเทศนั้นๆ หรือสถานที่ที่เป็น tourist attraction แล้วนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องการอยากหาของกินอร่อยๆ หรือของกินที่ดังๆในประเทศนั้นๆ พี่นุชเชื่ออีกค่ะว่า to do list อีกอย่างหนึ่งที่คนไปเที่ยวเมืองนอกจะต้องทำก็คือการไปช้อปปิ้งค่ะ บางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะแบบมีของที่อยากได้ที่จะต้องเป็นแบบของ made in ประเทศนั้นๆ หรือว่ามีคนฝากซื้อของใช่ไหมคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องไปเสาะแสวงหาไปตามหาของสิ่งนั้นมาให้ได้ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าเราไปเที่ยวแล้วเนี่ยเราอยากจะช้อปปิ้งเราควรจะมีประโยคอะไรบ้างที่เราควรจะจดพกไปเพื่อใช้ถามคนขาย ลองมาฟังสถานการณ์จำลองกันนะคะ Excuse me, I would like to buy Alpha Boost sneakers. Do you know where it is? Oh, it's on the second shelf on the right. I'll show you. Please follow me. ค่ะ ในประโยคนี้นะคะ เราในฐานะผู้ซื้อเนี่ยเข้าไปถามคนขายว่าขอโทษนะคะ ฉันเนี่ยต้องการซื้อรองเท้าผ้าใบรุ่น Alpha Boost อะค่ะ รู้ไหมคะว่าอยู่ที่ไหน คนขายก็เลยตอบมาว่า อ๋อ อยู่ที่ชั้น2ทางด้านขวามือ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ คือในประโยคนี้นะคะ เขาจะใช้คำว่า I would like to buy แล้วก็ตามด้วยสิ่งของที่เราอยากได้หรืออยากซื้อนะคะ เช่น I would like to buy Alpha Boost sneakers. ฉันเนี่ยอยากได้รองเท้าผ้าใบรุ่น Alpha Boost เราอาจจะบอกคนขายนะคะว่าเรากำลังตามหาอะไรอยู่ โดยบอกสิ่งที่เราต้องการ โดยอาจจะพูดว่า I am looking for Alpha Boost sneakers. Do you know where it is? ก็คือเราเนี่ยกำลังมองหารองเท้าผ้าใบรุ่น Alpha Boost อยู่ คุณรู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน ถ้าเราอยากจะลองสินค้าที่เราอยากจะซื้อนะคะ เช่นเราอยากจะลองรองเท้าเนี่ย เราก็พูดว่า Can I try it on? Can I try it on? คือลองได้ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเป็นรองเท้าเนี่ย เราก็อาจจะลองตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อผ้าเนี่ย เขาก็อาจจะพาเราไปที่ fitting room fitting room ที่แปลว่าห้องลองนะคะ ถ้าลองแล้วเนี่ยเกิดไซส์มันไม่พอดี เราอยากได้ไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ เราก็พูดว่า Do you have a bigger size? Do you have a bigger size? มีไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ไหม หรือถ้าเกิดว่าอยากได้ไซส์ที่เล็กกว่านี้ก็คือ Do you have a smaller size? Do you have a smaller size? คุณมีไซส์ที่เล็กกว่านี้ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ รองเท้าสีอื่น หรือเสื้อผ้าสีอื่นๆ เราก็อาจจะถามเขาว่า Do you have any other colors? Do you have any other colors? คุณมีสีอื่นๆอีกบ้างไหม ค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะซื้อกางเกงหรือเสื้อผ้าเนี่ย คนขายอาจจะถามเราว่า What is your size? What is your size? ก็คือคุณใส่ไซส์อะไร ถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ซึ่งเราก็พอจะรู้ไซส์ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าเป็นกางเกงเนี่ยก็อาจจะยากซะหน่อย คนขายอาจจะถามเราว่า What is your waist? What is your waist? คุณเอวเท่าไหร่ แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ขนาดเอวที่แน่ชัด อยากจะให้เขาวัดขนาดเอวของเรา เราก็อาจจะขอให้เขาวัดให้หน่อยก็คือ Can you measure my waist? Can you measure my waist? หรือ Can you measure it for me? Can you measure it for me? ก็คือขอให้วัดขนาดเอวให้หน่อยได้ไหม ต่อมานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเลือกเสื้อผ้าได้แล้ว เราชอบมากเลย แล้วเราก็อยากจะสอบถามราคาเขาว่า เอ๊ะ เสื้อผ้ากางเกง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะซื้อเนี่ย มันราคาเท่าไหร่ เราก็จะถามว่า How much does it cost? How much does it cost? คือราคาเท่าไหร่หรอสิ่งสิ่งนี้ ถ้าสมมุติว่ามันอะแพงกว่าที่เราคิดไว้ แล้วนะเราเนี่ยในฐานะคนไทยเราก็ต้องต่อราคาใช่ไหมคะ เรามีหลายประโยคมากเลยค่ะ ที่จะสามารถใช้ในการต่อราคาได้ ประโยคแรกนะคะ Can you reduce the price? Can you reduce the price? ก็คือลดราคาให้หน่อยได้ไหม Reduce แปลว่าลดลงนะคะ หรือเราอาจจะใช้คำว่า Can you lower the price? Can you lower the price? ก็คือลดราคาให้หน่อย หรือมีอีกค่ะ อาจจะใช้คำว่า How much can you bring down the price? How much can you bring down the price? หรือเราอาจจะขอเป็นส่วนลดเลยก็ได้นะคะ เช่น What discount can you have? What discount can you have? หรือ Can you give me discount? Can you give me discount? Discount ก็คือส่วนลดนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราขอส่วนลดเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราตกลงที่จะซื้อแล้วพนักงานขายก็อาจจะถามเราว่า Are you ready to check out? Are you ready to check out? เขาถามประโยคนี้ขึ้นมา เขาถามว่าเราอะช้อปปิ้งเสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าเราพร้อมที่จะจ่ายเงินแล้วเนี่ยช้อปปิ้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ตอบเขาไปว่า I think so หรือไม่ก็บอกว่า Yep, I'm all set. Yep, I'm all set ก็คือ อ๋อ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมที่จะจ่ายเงินแล้ว ค่ะทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการจ่ายเงินนะคะ คนขายเนี่ยก็อาจจะถามเราว่า เอ๊ะ เราจะจ่ายเงินแบบไหน เพราะตอนนี้มันก็มีทั้งจ่ายแบบเงินสดหรือจ่ายบัตรเครดิตใช่ไหมคะ คนขายก็จะถามเราว่า How would you like to pay? How would you like to pay? ไม่ทราบว่าคุณจะจ่ายเงินแบบไหนดี เราในฐานะลูกค้าใช่ไหมคะ เราอาจจะอยากจ่ายด้วยเงินสด เราก็อาจจะพูดว่า I would like to pay by cash. I would like to pay by cash. Cash ก็แปลว่าเงินสดนะคะ หรือถ้าเราพกเงินสดมาไม่พอ หรืออยากจะจ่ายเป็น credit card แทนเนี่ย เราก็จะพูดว่า Can I pay by card? Can I pay by card? ก็คือจ่ายด้วยการ์ดได้ไหม หรืออาจจะถามเขาว่า Do you take credit card? Do you take credit card? คุณรับบัตรเครดิตไหม ค่ะ พอถึงขั้นตอนที่เราจ่ายเงินเสร็จแล้วเนี่ย เขาอาจจะยื่นสิ่งของสินค้าให้เราใช่ไหมคะ แต่หลาย ๆ ประเทศตอนนี้เนี่ยก็รณรงค์กันเรื่อง ไม่ให้ถุงพลาสติกนะคะ ประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยต้องการถุงเราอยากจะขอถุงเขานะคะ เราก็อาจจะบอกเขาได้ว่า Can I have a bag, please? Can I have a bag, please? ขอถุงหน่อยได้ไหมคะ หรือถ้าเราซื้อของหลาย ๆ ชิ้นเพื่อเอาไปฝากคนทางบ้านนะคะ แล้วเราอยากได้ถุงแบ่งอะเนาะเพื่อจะเอาไปให้ทีละคนทีละคนแต่ละคนนะคะ เราก็อาจจะพูดว่า Can I have extra bags? Can I have extra bags? ขอถุงเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ และตอนจบนะเขาคนขายเขาอาจจะพูดกับเราว่า Thank you, have a nice day คือขอบคุณนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณหรือขอให้คุณโชคดี ตามมารยาทนี่นะคะ เราก็อาจจะพูดตอบกลับไปว่าแบบ you too คุณก็เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะก็คือศัพท์ที่เราสามารถนำไปใช้ ในการที่เวลาเราอยากจะไปช้อปปิ้งที่เมืองนอกนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะจดศัพท์แล้วก็จำศัพท์พกไปใช้เวลาที่เราไปเที่ยวเมืองนอกนะคะ หมดโควิดเมื่อไหร่เนี่ยพี่นุชคิดว่าคงจะมีหลายคนเหมือนกันที่plan ไปเที่ยวเมืองนอก ก็อย่าลืมกลับมาดู EP นี้แล้วก็จดศัพท์ไปใช้กันนะคะสำหรับ EP นี้ ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ